สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Baanpugun Artistic กลับมาแล้วค่ะ
มาแล้ว
มาถี่นะคะ มาถี่มาสั้นนะจ๊ะ <laughs> มีอะไรมาโชว์
นี่
ลายนี้นี่เองนะจ๊ะ ลายนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของลายยาว
อืม
นะ แต่เราตัดช่อมาให้ดูแค่นี้
อืม
นะคะ มาเริ่มดูกันเลยดีไหม ว่า
ได้
มันต้องทำยังไงนะจ๊ะ หลักๆเราใช้การปาดสามเหลี่ยม
อืม
นะ เข้ามาเป็นส่วนใหญ่เลย แต่ก็ดูตามความเหมาะสมอีก อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าไหม
มา
ไปเลยค่ะ
อ่า บิดนิดนึง
อ่ะ อันนี้คือลายที่ถูกทำไปบ้างแล้ว อ่ะ ดูตรงส่วนที่เป็นช่อ
อืม
อันนี้คงไม่ติดขัดอะไร เพราะว่าลายมันคล้ายๆกันนะตัว
อืม
อ่ะ บิด แทงเส้นลงไปก่อน แทงแนวดิ่งลงไป เพื่อให้มันมี มีตัวกั้นน่ะเนาะ
อืม
มันเป็นการกั้นลายด้วยอ่ะ อ่ะ จะได้ดูว่ามันกั้นยังไง ไล่ไปตามเส้น คือล้มไปด้านหนึ่ง
อืม
แล้วก็ที่เหลือล้มอีกด้านหนึ่ง ก็จะเกิดมิติขึ้นมา เห็นไหม ทุกช่อเลย มีเส้นก็ทำ มีช่อก็ทำ อ่า มันดูโค้ง ก็ต้องไล่ไปตามโค้ง เห็นไหม เกิดมิติแล้ว มันก็จะบิดตามเส้นมันไปนะ
ใช่เราหมุนข้อมือตามไปเลย
อ่า อยู่ที่ข้อมือด้วย แล้วก็การที่เราจะดีไซน์ให้มันเป็นตรง
นี่
เอียง อ่า ไปทางไหนนะ เราสามารถดีไซน์ได้
อืม
แต่ว่าในขณะที่เราดีไซน์เราก็ต้องดูนะตัวเองมันสวยหรือเปล่า นะ ถ้ามันไม่สวยเราก็ปรับซะ
ใช่
แก้ซะ ไป
โอเค
อ่า โอเค ไหนดูช่อบน อ่ะ ช่อนี้ไปแล้วดู
อืมใช่
ตัวเองเปรียบเทียบสองข้างเห็นไหม อ่ะ พี่ปรมือเอานิดนึง โอเค ข้างที่ปาดแล้วก็ยังไม่ปาด จริงๆใช้งานได้ทั้งสองแบบนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มมูลค่าให้มันมันก็ยิ่งดูดี
อืม
เนาะ อ่ะ ที่เหลือข้างบนหน่อยสิ อันนี้เราลดหลั่นให้มันเตี้ยลงไปเนาะ
ใช่ให้มันเป็นให้มันดูดูแบบนูนๆขึ้นมา
อ๋อ อ่า พอมันเตี้ยลงแล้ว มันก็จะดูว่าตรงนี้สูง ตรงนั้นต่ำนะ มันช่วยเพิ่มมิติให้กับงานของเราได้นะจ๊ะ อ่า เห็นปะ ดูมีอะไรขึ้นมามากๆเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เวลาแสงเข้าเนี่ยเข้าทุกด้านสวยเลย ตัวตากล้องเองก็ถ่ายงานง่ายนะ
อืม
อะไรหลายอย่าง ก็คือใช้ได้ทุกมุมอะเนาะ
อ่าโอเคนี่
อ่า นี่ครึ่งหนึ่งเป็นอย่างนี้นี่เอง ได้งี้เลย อย่างเจ๋ง
อืมอืม
โอเค ทุกคนดูก็จะเห็นเลยเนาะว่าเออมิติมันมารอบด้านจริง อันนี้คือเรายังไม่ได้ขัดเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราขัดแล้วมันก็จะยิ่งงดงามไปใหญ่เลย เพราะว่าโฟมเราแน่นสามารถขัดได้ ถ้าสมมุติว่าโฟมใครอ่าไม่แน่นขัดไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไรนะตัวเองก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสก็ดูให้มันเรียบร้อยตัวเองอ่าถ้าใบมีดมันคมมันก็จะไม่เป็นขุยนะ
อืม ถูกครับ
โอเค สวยงามมากลากันไปเลยดีกว่าไหมล่ะคลิปนี้
อ่า
อ่าฝากสิ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเออ
ใช่ค่ะแชร์ฟรีนะคะ ก็แชร์ไปเถอะ
ดูคลิปสั้นๆไปดูใน TikTok ครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกช่องทางเลยที่ติดต่อ เอ้ย ขอบคุณทุกช่องทางที่ติดตามกัน ลิ้นมันพันกันนะคะคุณ โอเค งั้น ลาไปแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีอะไรมาทำให้ดูอีก
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ